นั่งคุยชายอื่นนั้น ภาพติดตา บอกว่าไม่ลืมมัน
หาร้อยโลแม่ว่า
ไม่นานก็พัน ลืมแฟนหญิงแสนละอาม ตั้งใจทีคนนี้ต้องลืมเขาจริง เรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะ สักวันลืมเขา เลือดเขาตา แม่ฟังแค่นี้ก่อนนะแม่เนาะครับผม ขอบคุณนะแม่เด้อแม่อย่าลืมฝากเด้อพวงมณีนะแม่เด้อพวงมณีนะครับผมได้ครับผมใช่
ครับผม
อย่าลืมฝากมาด้วยนะแม่นะ ครับผม ได้ครับผมแม่ พวงมณีแม่ฝากไปในเด้อ แอดมินใหม่แม่อย่าลืมเด้อฝากไปในเด้อนี่แหละแม่ จ้า นั่นแหละแม่ฝากไปในเด้อค่ะได้เอาบอกจะไปเป็นเพื่อนในเด้อครับผม ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ จ้าแม่ครับครับผม พี่น้องค่ะเพิ่นเพิ่นอยากเบิ่งหมอลำเนาะกันแล้วไม่เพิ่นเบิ่งเพิ่นแม่มันบอ คือบอกว่าเหรอน้องด้วยกัน อ่ะมันต้องหลังแม่ ไม่ใช่บอกกระแสจะมาลองที่เลยลองมันหาที่ น้อง แม่ สนุกทำไปเลยแม่ทำแล้วมีความสุขกับแม่เพราะเดือดร้อนผู้ใดเนาะแม่บอ
เพิ่นมาถามว่าแม่นหมอลำบ่ว่าติ
แม่แม่หมอลำเป็นคำตอบว่าแมนอยู่
บ่ ในตัวเพิ่นบ่นี่
เอา ไม่ได้ตัวเด็กกับเป็นหมอลำไม่ดีกับไม่ใช่หมอลำเท่านั้นกับเป็นหมอลำไม่ดีตัวละ เป็นหมอหมอลำหมอลำไงแม่หมอลำ แม่ครับอุ้ย
สวยเนาะเจ๊พวงสวยเนาะเออคิวเขียนมาใหม่แล้วนะ
อ่า ละมือถือไม้ใจอ่อนล้า ขึ้นเวทีเสร็จน้ำตา ก้มหน้าอ้อยมาทำ
ว่าแม่นหยังลบลิขสิทธิ์
แม่นบอ มัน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 มาถือขี้มันบอ
บ่บ่รู้ล่ะบ่ร้องบ่เป็นเนาะ
อืม มือถือไม้ใจอ่อนล้า ขึ้นเวทีเสร็จน้ำตา ก้มตา ก้มหน้ายิ้มออกน้ำตา
คีย์ผู้หญิงหรือคีย์ผู้ชายเหมือน
ซีผู้หญิงแต่ว่าเวลาร้องเพลงอยู่บ้านอ่ะเขาจะร้านอยู่ร้านแต่ว่าเป็นแต่เป็นปรับเป็นซีผู้ชายให้ก็ได้
ติ เอาคีย์ผู้ชายกันนะ
อยู่ แมน ดวงใจเอ๋ยทำไมเลยคิดถึงเขาจัง
เอ้ยทำไมแล้วเลยคิดถึงเขาจัง
เมื่อหมดความหวังไปเห็นเขานั่งคุยชายอื่นนั้น
เมื่อหมดความหวัง
ภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมมันเป็นบ่แต่อยู่ในนอนเป็นบ่
ได้ได้ได้
ตอนพี่น้องเป็นบ่อุ้ยไฟบอกไงเนาะไฟดับเนาะ
อาจจะไฟไม่พอหรือเปล่า
ไฟไม่พอหรือเปล่าแต่มันไม่เกี่ยวกับหมอลำนะ
ไม่เกี่ยวเพราะว่าหมอลำมีไฟปั่น
แม่หมอลำเราใช้เครื่องปั่นไฟค่ะ
ใช่
อันนี้ไฟไฟวัด อาจแบบว่าประหยัดไฟหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่เกี่ยวกับหมอลำเพราะว่าหมอลำมีเครื่องปั่นไฟจ้ะ
เออ
ฝุ่นไฟหมอลำแจงจังปัง
ใช่แล้วแม่ คุณอะถึงแม้ไฟดับหมอลำก็ทำก็เล่นแสดงได้ค่ะ
อืม
เพราะว่าเรามีไฟ
เรามีไฟและ
ใช่เพราะหมอลำมีไฟแม่ ตามเวลาสามทุ่มแม่แต่แม่รอดูฝนดูก่อนฝนตกก่อนใช่ค่ะ เพราะถ้าฝนตกก็เล่นไม่ได้แม่ ใช่ครับผม
ใช่ครับผมเครื่องขาเครื่องขับ
ค่ะโอ้ยมาเขาไฟมาแล้วแม่
โอ้ยนะ เครื่องขาเครื่องขับ
เอา อีดีแม่แม่มาจากจังหวัดไหนแม่ สมุทรปราการโอ้แม่มาทำบุญใช่ไหม โอ้ขอบคุณมากแม่สมุทรปราการเข้าไปอยู่นะใช่ถ้าแม่ไปแม่ไปให้กำลังใจได้นะคะแม่ ไอ้สมุทร บางพี บางพีตลาดรวยทรัพย์ เพราะว่าสาวน้อยชอบไปลงตลาดรวยทรัพย์บางพี ก็น่าจะเป็นหลังจากไอ้ หลังจากงานงานพระราชพิธีเสร็จนะแม่ งานพระราชพิธีเสร็จเพราะเราไม่สามารถเอ่ยชื่อได้เนาะเราเราพูดไม่ค่อยชัด จ้าแม่กรุงเทพยกเลิกหมดเลย ใช่กรุงเทพหมอลำทุกคณะลงไม่ได้ครับช่วงนี้ ใช่ครับผม ใช่แม่ แม่นบอยค่ะใช่ครับผม ตกอีกแล้วตกไหมเมื่อวานก็ตกค่ะ
ค่ะ ใส่ฮอดสินก็ต้องค่าดิ
แม่หนูหนูสวยอยู่ใช่ไหม
เอาเปลี่ยนทรงผมด้วย
จริงเหรอแม่โอ้ทรงผมอันนี้ไม่ได้ใส่ขนนกเฉยแม่ปกติจะเป็นขนนกด้วยนะ บ้าไม่เป็นแดนเซอร์เป็นดาราภาคสนามเนี่ย
เต้นให้แม่เบิ่งแหน่
แต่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 เนี่ย
อ่ะลุกขึ้นเต้นให้แม่เบิ่งแหน่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผู้เฒ่าเสียมาดาเดี๋ยวคนแก่จะมาด่า
<laughs>
ใช่ครับ
เต้นได้ร้องได้แต่ว่า
แม่ ทำได้ทุกอย่างแม่ที่นี่
แต่ว่าเป็นแอดมิน
ใช่ครับผม ใช่ครับผม แม่
ใช่ครับผม
ออนไลน์
ใช่ค่ะ
ฝากช่องนี้ด้วยนะคะช่องอะไรนะคะสาวกฐิน
สาวกสิน
สาวกฐินนะคะฝากช่องสาวกฐินด้วยนะคะทำไงถึงถึงจะได้ปังๆอ่ะอยากอยากแบบว่า
โอ้ย เราก็เอาเท่าเรานี่แหละ
อยากให้ปังๆอ่ะ เออทำยังไงอ่ะทำไงถึงจะช่วยพวกพวกนี้จะช่วยได้ทำไง
โอ้ให้เจ๊พวง เป็นกำลังใจให้เฉยๆก็ได
ของของพ่อการนะแบบสองชั่วโมงชั่วโมงเดียวนะสามหมื่นสามหมื่นบาท
้
เอฟ เอฟ ซี พอหลายดีเดี
เอฟซี
เอฟซีพอ
ใคร
เอฟ ซี พอพอการไหม มืออื่นมืออื่นเราจะพาไปบ้าน ไปซื้อไผ่อีแม่ยายแพง ซื้อซื้อไผ่แม่ยายแพง
แม่เจ้าบ่
แมน
อยู่ไหนนะ
เออบ้านเจ้าห่างนี่จังโลเอาบอกพี่น้อง
ระหว่างระหว่างจะระหว่างจะไปสุวรรณภูมิก่อนเราจังสิขอไปบ้านคอย
เออนั่นแหละนั่นแหละบ้านเจ้าห่างจากที่เล่นตอนนี้
มันมันมีเส้นเส้นลัดอยู่ประมาณสิบแปดกิโลสิบเก้ากิโล
สิบเก้า
เกษตรวิสัย
ใช่มันมีเส้นทางอ้อมมาไปเนี้ย
เป็นคนที่ไหนนะ
น้องคนบ้านกูกะสิงเกษตรวิสัยน้องคนเกษตรวิสัยไอ้พานมไอ้บ่ไกลกันจากกันหน่อย
บ้านบ้านมันออมแอมเพชรบันแพง เสียงแม่
งานแข่งเรือมันน้องหอย
บันน้องอ้อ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 อย
งานแข่งเรือมันน้องหอยค่ะพี่น้องค่ะ อยู่เกษตรวิสัยค่ะบ้านกูกะสิงค่ะพี่น้องค่ะไปแวะไปยามไหนเด้อมีแพงอยู่บ้านอยู่ไปขอไกลแล้วจะโตได้
อืมแต่ตะกี้เฮ็ดหยังก็อยู่บ้าน
อยู่บ้านไม่ได้คอยอยู่บ้าน
ซ่อมรถบ่ซ่อมรถบ่ตะกี้
แล้วไม่ไม่ไม่แพงอยู่บ้าน
ตะกี้เฮ็ดหยังก็
ไม่แพงเรื่องอยู่บ้าน
ขอไก่เล่า
เราเลี้ยงไก่ตี
ไก่เราแพงมาป่ะเนี่ย
เราเราเลี้ยงไก่โอ้ยเราแพงอยู่
ไกลแล้วไหม
แพงป่ะ
แพงแต่ถ้ามาทำหมาประกันไม่ได้กินดีมันยังคอยไปเนาะหมากัดเป็นกระสอบหนึ่งสิบกว่าตัวยี่สิบกว่าตัว
ก็ได้ได้กิน
ได้กินหนึ่งไก่แต่น้ำซ้ำได้กินหนึ่งไก่
ตะกี้เฮ็ดหยังก็ซ่อมอิหยังก็ป้ายางรถ
ปลายังรถแมน
เออ
แมนสมมติเสริมสวยช่างเสริมสวยช่างหมอนวดก็ได้เสริมสวยก็ได้ได้ทุกอย่างแมน โอ้ยวันวันวันนี้ วัน
สิบ่ซ้ำห้อยอยู่บ่เนาะเฮามื้อนี้แม่
แม่นครับผม
มันจะไม่เหมือนเมื่อคืนบ่
วันนี้ฝนหกสิบเปอร์เซ็นต์
แม่นบ่แม่นบ่เขาจะบอกเรื่องค่าไฟพี่น้องค่ะเขาจะว่าเขาจะว่าไฟอั่นเขาจะตัดไฟได้เห็นบ่
บ่ได้ตัด
มันฝนตกใช่ไหม
แม่นเขาจะสู้กันเรื่องไฟกรรมการวัด
กรรมการวัด
กรรมการวัดคือว่าประชุมยามนี้บ่เข้าใจ
อืม
วันนั้นเป็นบ่ประชุมกันติ
เพิ่นบอกว่าจังใดฝนไฟคือดับ
แม่นไฟคือดับเห็นบ่เพิ่นบอกเรื่องว่าเขาบ่จ่ายค่าไฟเห็นบ่อีหลี
ไม่ที่จริงแล้วไม่ได้เกี่ยวกับหมอลำไฟนะเพราะว่าหมอลำนะเขามีไฟปั่นอยู่แล้ว
แม่นหมอลำเขามีไฟ เห็นบ่ก็บอกค่ะว่าขี้ถี่เอาอีหลีเพิ่นมาโซเดกันอยู่นี่
เพิ่นโซเลกันพี่น้องเนี่ยอีดีเจ็บเจ็บเบื้องบ่ได้เว้าเล่นอะไรแบงค์
แม่น แม่น บ่อาบน้ำจักเที่ยเอานี่
แต่เขาบาปน้ำฉันยังไปน้ำเขา
พี่น้องเพิ่นกำลังโสเหล่กันเรื่องไฟอยู่เห็นบ่ข้อยบ่ได้บอกเพิ่นบ่ได้บอกอีหลีอ่าบ่จ่ายค่าไฟอยู่
เจอกับไฟ
เออบ่ได้บอกเพื่อนจะบอกออกคลิปนี่ล่ะ
เออ
แล้วรอเล่นเด้อพี่น้องถ้าบ่ได้เว้าถ้าบ่เว้า
มักเว้าแม่นมาเว้ามันก็บ่มีหัวเดะพี่น้องเว้านำหัวม่วนข้อยเอาอีหลีตั่วคันเว้านำหัวม่วนข้อยมักเว้าจั่งซี้ล่ะเพิ่นบ่ดราม่าดอก
ให้หัวก็บ่ได้หัวเนาะ
เอฟ ซี บ่ดราม่าดอกเห็นบ่เออเออเพิ่นเป็นคือว่าประชุมกันมื้อจั่งซี้บ่เข้าใจ
มันก็ต้องประชุมนั่นล่ะ
เอ้าซุมว่าซุมว่าหมอลำเสียงดังหมอลำเล่นน่ะเพิ่นสิประชุมหยัง
ศิลปินมาครบหมดแล้วค่ะ
แม่นเออเพิ่นมาประชุมจั่งซี้แหมประชุมมื้องานมันมีหมอลำจั่งซี้แล้วแต่หมอลำเสียงดังเพิ่นสิไปซ้อมหมอลำเซาอยู่ติ
<laughs>
เอาอีหลีตั่ว
นี่ กำลังประเมินอยู่ว่าเพิ่นสิเอาไฟมาแต่ไสอิหยังจั่งใดเปิดไฟจั่งใดแต่ว่าน่าจะเป็นทางทางทางไฟฟ้าน่ะที่เขาเขาปิดเองหรือเปล่า
แม่นบ่ดาว
เพราะตอนนี้มันมืดไปหมดเลยนะคะ
ใช่
โปรแกรม
รอติดตามนะจ๊ะ
เทพ